เรามาในรายการ Bike Care นะครับ เกี่ยวกับการบำรุงรักษาจักรยานเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพาไปพบผู้เชี่ยวชาญนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการทำความสะอาด หรือว่าการหยอดน้ำมัน การปรับเกียร์ การถอดล้อทุกอย่างนะครับ เบื้องต้นเกี่ยวกับจักรยาน เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะครับ เรามาดูการใส่ล้อกันนะครับ ใส่ล้อ
ไหนมี
คือใส่ล้อนี่ต้องทำไงบ้าง
ใส่ล้อก็ ชุดเนี้ยมันจะสำคัญ เราต้องคอยจับนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย เราต้องใส่ให้เข้าพอดี
อ๋อ แล้วถ้าไอเราตรงนี้เราจับบีบมาอะไรอย่างงี้ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่ไม่เกี่ยวกับการตั้งอะไรใช่ไหม
ช่วง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวเลย
อ๋อ
อันดับแรก นิ้วคล้องเลยครับ
อ๋อ
ใส่เข้าไปตะแคงนิดนึงขยับสายสายนิดนึงนะฮะคล้องให้โซ่ออกมา แล้วเราก็ตัวเนี้ย
อืม
ตรงนี้นะฮะ เรางัดเลย
กดเหรอ
ฟับ
อ๋อ งัดอย่างนี้ได้เหรอครับไม่เป็นไร
ได้เลยครับ นี่
อ๋อ งัดให้มันกลับขั้วกันเลย
ใช่ เนี่ย
แล้วก็ใส่เข้าไป
แล้วก็ปล่อยปุ๊บ แล้วคราวนี้หนีบหนีบกันนิดนึง มีหนีบมีจับนะฮะ ตรงจุดพวกนี้ ปุ๊บ เราก็ดึงเข้ามานะฮะ
อืม
แค่นี้เอง
แล้วก็หมุน
แล้วก็หมุนตัวนี้ นะครับ หมุนตัวนี้
อืม แต่จริงๆผมว่าก็ถือว่าใส่ยากนะ ถ้าถ้าไม่มีตัวตั้งนี่น่าจะ
อ่า ใช่สำคัญครับ stand
ถ้าไม่มีตัวตั้งนี่ก็ใส่ยากเลย
stand ตั้งตัวนี้ ต้องใช้เลย ต้องใช้ เพราะไม่งั้นต้องช่วยกันหิ้ว สำคัญการใส่ลักษณะนี้ คุณหมุนตรงนี้ไม่ใช่ว่าไปเร่งหมุนอย่างเดียว มันต้องมีมาตรงนี้ด้วยครับ
อ๋อ
อ่า
คือหมุน
เราต้องมาดูตรงนี้ด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว ล็อก ถ้าเผื่อคุณหมุนไปแล้วมันหลวมอย่างเงี้ย ลักษณะหลวมๆอย่างเงี้ย ไม่ได้ครับ มันต้องแน่นกว่านี้ แน่นกว่านี้อีกนะฮะ
อ๋อ
คือเราต้องกางอย่างนี้ไว้ก่อน กางอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเร่ง ที่ตัวนี้
อ๋อ
อ่า เรามาเร่งที่ตัวนี้ อ่า โอเคนะ แล้วเราก็มาหมุนตรงนี้ อ่ามาดูครับ
ดูก่อนว่าแน่นยัง
อ่าใช่
โอเคแน่นแล้ว
เริ่มแน่น เห็นไหมฮะ
อืม
ลักษณะเนี้ยคือผมต้องกดแล้ว
แน่นแค่ไหนถึงจะพอ
ตึงมือ
ตึงมือพอใช่ไหม
ตึงมือพอ อ่า อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็กลับใส่เบรกนะครับ
อ่า
ลักษณะเบรก เราก็ใส่ อย่างนี้
อืม อันนี้เป็นเบรกแบบไหนเนี่ย
นี่ฮะ V เบรก
V เบรก
อย่างนี้เรียก V เบรก เราก็จับเข้ามาครับ ธรรมดา เข้าล็อกเขา
อ๋อ เข้าล็อกปุ๊บ
อ่า เขาจะมีตัวล็อกอยู่แล้วปั๊บ
ปุ๊บเสร็จ
เสร็จแล้ว
อ๋อ เข้าเข้าเกียร์ล็อกเสร็จแล้ว
แค่นี้ อ่า ใช่
แล้วไอ้พวกตรงนี้มันอ๋อมันกลับของมันเอง
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ปั่น
แล้วก็หมุนดูปุ๊บ อ่า ถ้าเผื่ออย่างนี้รู้สึก เฮ้ย มันติดเว้ย
มันเปิดมันเปิด
นะฮะมันฝืด เราต้องขยับ เราต้องขยับให้ได้
อืม
center ของเขา การขยับก็คือคลายออกมานิดเดียว แล้วเราก็จับ วงล้อดุลดูนะฮะ เราต้องขยับล้อว่าเออตรงนั้นตรงนี้ตรงหรือยัง ตรงไหนมันเบี้ยวตรงไหนมันเกินนะฮะ
อืม อ๋อ
ตรงจุดนี้ตรงตรงจุดนี้ต้องต้องค่อนข้างที่จะจะปราณีตหน่อย
ค่อยๆคลาย ยากหน่อย
นะฮะ
อ๋อใส่ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
พอสมควรครับ พอสมควรไม่ไม่ยากมากมาย
อืมปรับให้มันแบบ พอดีตรงกลางไม่
ใช่
ไปฝั่งไปในฝั่งเยอะเกิน อืม
ก็มีเท่านี้เอง
โอเค
วิธีการใส่
ประมาณนี้
ครับ อืม
ไหนลองดูซิ
เราก็นั่นปุ๊บเราก็กดเข้าไป
อืมแน่นเหมือนกัน
นะครับ คือถ้ามันแน่นมากขนาดเนี้ยวายไม่ไหว เราก็คลายออกนิดนึงก่อน มันไม่ต้องไปแน่นมากครับ เพราะแน่นแน่นมากจนเกินไปเนี่ย เวลาเราปลดจะ service จะบำรุงรักษาเนี่ย มันจะยาก
ลำบากเราอีก
ใช่ เราก็แค่พอประมาณครับ
อืมปรับแค่นิดเดียวก็เรียบร้อย
อืม เท่านี้
โอเค
เน้นสำคัญ เน้นสำคัญตรงนี้นะครับ ล้อหลังควรจะให้ตัวก้านเนี้ยชี้มาทางด้านหลัง
อ้าวทำไมครับ
ไม่ควรชี้ไปด้านหน้า
ทำไมครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนที่เราขี่เนี่ย นะฮะ จะมีเศษวัสดุกิ่งไม้หรือเราจะไปเกี่ยวต้นไม้เกี่ยวอะไร
อ๋อเกี่ยวแล้วหลุด ล้อหลุด
แล้วมันจะหลุดหรือไม่ก็สะดุดเราล้มได้ ตรงจุดเล็กๆครับ
อ๋อ
จุดเล็ก
อ๋อคือถ้ามีสายอะไรมาเกี่ยวฟึบนี่
ๆ ใช่
ติดเลยตึงอืม
ใช่
โอเคครับขอบคุณครับสำหรับการใส่ล้อ
ครับ ครับผม
โอเคจบ